โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ไนท์เดี๋ยวให้พี่ไนท์เป็นไกด์ให้เผื่อมีคนหลงนะเพราะงั้นทุกคนตามตามพี่มา
ตามเลยไปลงเลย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 
พอ ไอ้ไอ้ เออคือท่านผู้ชมครับไฟล์ที่ผมอัดมาแม่งพัง <laughs> แม่งพังเฉยเลยผมอุตส่าห์อัดมาตั้งนานน่ะคือที่ผมอัดไว้อะมันเป็น map Judy นะครับผมนะแล้วมันเป็น chapter หนึ่งแล้วคือแบบอื้อหือเสียดายอะมันมีอะไรตลกตลกเยอะแยะเลยใครได้ดูไลฟ์นี่คือโชคดีไปส่วนในคลิปนี้ก็จะเป็น chapter สองนะครับผมนะแล้วจริงๆผมไอ้ chapter สองเนี่ยผมเล่นไปนิดนึงนะและบ้านแม่งเสือกไฟดับอีกโอ้โหช่วงนี้แม่งมีแต่อะไรแปลกๆทั้งนั้นเลยก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะก็ไปละเลิกบ่น <laughs> เอามาเดี๋ยวกูเปิดห้องแล้วจังมันจังมันจังมันมา
อ๋อ
เออมามามาห้าห้าสามห้ามาตอนนี้ห้องห้องคนน้อยนะใครใครเขาได้เขาว่า
ได้อีกหนึ่งคน
ฮะจะเต็มแล้วเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยมาจากไหนกันเนี่ย
ตามอยู่นะ
<laughs> กูมาโผล่เดี๋ยวไม่มามาจากไหนก็เต็มไปหมดเลยเนี่ยกูจะนับถอยหลังกันนะสิบน้อยไปวะไอ้เหี้ยสิบสิบเองโอเคอ่ะสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่ง
ก็เลย
<laughs> ไปเลยโอเคมาเริ่มแมปใหม่
โอ้โห
กูไหว้ละไอ้เหี้ยกูยกมือไหว้เลยไฟกูขอร้องไฟอย่าดับอีกนะมาสานต่อเดี๋ยวผมจะถ้าเกิดเป็นใน YouTube นี่ตรงนี้ผมจะตัดทิ้งนะเอ็กซ์คลูซีฟนะไม่ได้เห็นนะตรงเนี้ย
ไม่มีใครอยากเห็นเลย
เออมันไม่มีใครอยากเห็นหรอกไอ้เหี้ย
ไหนวะไม่เห็นรูปปั้นขยับเลยบอสรูปปั้นไหนเนี่ย
ไอ้รูปปั้นที่ไหนมึงจำได้หรือเปล่าว่าตอนแรกมันหันหน้าไปทางบ้านนะที่มึงไปกระโดดหามันอยู่อะ
อ๋อ
ไม่หรอกไอ้ไอ้ที่นี่ชักว่าจนหลอน
นี่คำพูดคำจาหยาบคายดูทุกคนไอ้สัตว์กูไปละ อ๋ออ๋อเอากูยังไม่ได้เข้าเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเห็นไหมครับกูเห็นภาพไปมืดๆกูนึกว่ากูเข้าไปแล้วไอ้สัตว์
มึงหลอกตัวเองทำไม
เออกูหลอกตัวเองทำไมวะแม่งเหมือนแบบเข้าแล้วแต่แม่งยังไม่เข้า
ต้องคลิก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 ไม่เดินชนไม่ได้ต้องคลิกใช่ป่าวะ
อ้าว <laughs> อันน้องคุกกูแตกมาแล้วโอเคไอ้ตรงนี้ต้องทำอะไรวะอ๋อเออนั่นแหละเอาไอ้เหี้ยตายหากันเต็มเลย โอเคทุกคน
คลิกเข้ามานะคลิกเข้ามา
ต้องจ้องผีไว้ไอ้ไอ้เหี้ยจ้องผีกูก็แตกกันโอ้โหแย่แล้ว แย่แล้ว
เอ้าโอเค
ต้องมองไงก็มองอยู่เนี่ยอ่ะนี่ไงมองหลบได้แล้วอ่ะมองมันแล้วก็เดินเข้ามา แล้วก็ทางนี้เดินไปได้เลยจนสุดทาง
ต้อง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 โดนทีนึงอ่ะต้องโดนมันจุบตูดทีนึงอ่ะ
ไอ้ยิดน้องแตกกันเต็มเลยน้องตอนเดินเข้ามาแบบมองหน้าด้วยเอามองมองหน้ามันแหกตาแหกตูดแหกตามอง
โอ้ยเฮียไม่ไม่ไม่ช่วยเฮียอะไรเลยวะทำไมวะ
ไอ้
ทำไมวะ
ตัวล้มกันเต็ม
เร็ว
ขอเป็นตัวช่วยนะคะถ้าไม่รู้ส่วนไหนอ๋อได้ได้ไม่เป็นไรโอ้โหเหี้ยข้างหลังเหลือเต็มเลยสี่คนเหรอมอง
โอ้ยไอ้เฮียไม่ไม่อยากกดวิ่งอะไรไม่ได้กดวิ่งเลย
ไอ้เหี้ยในตัวพับเลย เอาเอาเอาแตก
ยังไม่ทันได้กดวิ่งเลย
แตกกันหมดเลย เอามามาได้ไหมเฮ้ยรอดแล้วหนึ่งคนเหลือเหลือพวกมึงอะเหลือพวกมึงอะ ไอ้ไหน
เนี่ยดูดิยังไม่กดวิ่งเลย
เอาเอาเอา อ๋อแต่มีแต่เห็นมีน้องบอกอยู่ว่าผีตัวนั้นต้องเอากล้องมาถ่ายมันออกอะถ่ายกล้องจากไหนวะ
เอ้า
ไม่รู้ดิ
เอาทำไมวิ่งเอาวิ่งต้องวิ่งเราต้องวิ่ง
อ่ะสรุปวิ่งผ่านได้เหรอ
วิ่งมาวิ่งมา
เอาเอาวิ่งได้เหรอโอเคเหลือน้องน้องอะไรน้องมะพร้าวอ่ะน้องน้องมะพร้าววิ่งมา
วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งมา
เอาเนี่ย
นี่
เอาไม่วิ่งแล้วมองด้วย
เอา
<laughs> ใช่
ไอ้ภาพที่กูเห็นมันโคตรตลกเลย
ไอ้สัตว์
วิ่งมาก็อยู่นิ่งมองตาย
มองมองมันก่อนมองมันก่อนหันหน้ามองมันก่อน
เราค่อยๆกันเดิน
ไม่ใช่
เดินตามพี่กรณ์มาเดินตามพี่กรณ์มา
อ๋อ เดี๋ยวพี่ขู่ให้พี่ขู่ให้ไปเลยไปเลยไปเลย
เออเนี่ยพี่พี่กรณ์เขาขู่ให้อยู่พี่กรณ์เขาขู่ให้อยู่
น้องเป็นลมอีก
มาเลยมาเลย
ไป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 
มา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 เดินมาเดินมา
ถามกูทำอะไร
กูกินน้ำก่อนกูไม่ไหวแล้วคอกูแห้งอะไรเงี้ย
ไอ้สัตว์
สำลักน้ำอ๋อเดี๋ยวก่อนนะเห็นเขาบอกต้องถ่ายต้องเอากล้องถ่ายอยู่กล้องอยู่ชั้นสองเอ้าไอ้ที่แมปที่นี่มีชั้นสองด้วยเหรอ
ไอ้มึง อ่ะ
มีกูบอกอยู่ตรงตรงจุดเกิดเลยตรงมีบันได
อ๋อเหรอ
ไหนวะกล้องอยู่ไหนวะ
อ๋อเออว่ะไอ้ที่แม่งกูเพิ่งเห็นแม่งมีบันไดด้วยเนี่ย
บอสบอสทางนี้ทางนี้
อ่ะเจอแล้วเหรอไหนวะ
นี่ทางนี้ทางนี้
อ๋อโน่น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 ตามตาม
แต่ว่า ของน้องคนนี้แม่งเสือกไม่บักอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ตามพี่กรณ์ไปตามพี่กรณ์ไปไอ้กรณ์เจอกล้องแล้วเหรอ
ไม่เจอไม่เจอแต่มันมีทางหลายทางไงเดี๋ยวจะขึ้นมา
โอ้โหไอ้เหี้ยจริงๆนี่แมปแรกนี่มันต้องเล่นนานอยู่นะเนี่ยแต่เรา
อ้าว แล้วกูไปตรงไหนอะเนี่ย
แต่เราแม่งบักวิ่งไปได้อะแล้วนี่มันเอาอ๋อมันคนละทางกันเหรอ
ว่ากูวางมาที่ไหนเนี่ย
เอากูก็วาตามมาอยู่ ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยไหนกูว่าจริงๆแมปแรกแม่งยาวกว่านี้วะ
นั่นแหละกูบอกมึงแล้ว
โอ้จริงๆแม่งยาวมากเลยนี่
รอกล้องนะ
จานแดงจานแดงที่อยู่ตรงนั้นรอรอก่อนเลยรออุ้ยโอ้โหตกใจเลยไอ้สัตว์เพิ่งเห็น ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยนี่กล้อง
มองงี้เลยเหรอเฮ้ยไหนวะดูด้วยดิ
นี่นี่ คนละรอยคนละรอย
ไหนวะไหนวะ เฮ้ย เอาว่ะ
ไป ไปแล้ว
น้องได้กล้องแล้วไปเลยโคโคนัทโคโคนัทลูกพี่ไป
สรุปเราบั๊ก
โคโคนัทไปเร็ว โคโคนัทลูกไปถ่ายไปถ่ายมันไอ้ขี้ที่ถ่ายด้วยไปเอ้ยเออว่ะแม่งไปจริงๆด้วยไอ้กอนเดี๋ยวกูตามไปโอ้ยมันไปแล้วนี่อ๋อไอ้กอนมึงถ่ายมันหายไปเลย
โทษทีเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนไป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 น้องน้องโคนัทกูไปยัง
น้องน้องก็ตายอีกแล้ว
เอาน้องอ๋อน้องน้องมะพร้าวไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคโอเคไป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  เอาเอาว่ะน้องน้องโคนัทกูมาแล้วรอดแล้วเก่งมากลูกเก่งมาก
ไม่แล้วไปยังไงอ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
กูลืมแล้ว
เปิดไฟฉายก่อน
กูลืม
ไอ้ทางนี้เอ้ยไอ้ก่อน
โอ้ย
ก่อนเป็นไร อ๋อไอ้ตัวชิดี้ไอ้ตัวชิดี้อยู่ข้างใน
แวะ
ระวังนะ
เดี๋ยวก่อนนะกูจำไม่ได้แล้วไอ้ตรงนี้ต้องทำไงวะทีละคน ทีละคนอะไรวะอุ้ยอ๋อมันมาแล้ว
มอง
มองมองอะไรวะ
มองอะไรมองอะไร
มองกูถ่ายแม่งเลยเอ้าอ๋อมันเดินไปแล้ว
มองอะไร มองอะไร
เฮ้ยมันเดินไปแล้วนี่ไงมันจะเดินออกประตูไปไอ้ตัวนี้มันไม่ฆ่าพวกมึง
โอ้ตัวเหี้ยอะไรมึงโดนเด็ดตัวตัวเนี้ยแหละ
ไม่โดนไม่โดนนี่ไงไปแล้วเออ
เปิดแล้วนี่
เออ
ไอ้ตัวนี้คือคือต้อง
ออกคอเลสเต็ปนี่ไง
collect step
ต้อง
แล้วกูจะรู้ไหมว่าต้องทางไหนไอ้ไอ้น้องโคโคนัทกูยัง
แล้ว
ยังไม่ทันได้อ่านเลยน้องกูหายไปแล้วเขาบอก start start here ตรงนี้ แสดงว่าตอนแรกที่น้องคุกเดินไปอะน้องคุกก็เดินถูกเว้ย
น้องคุกแม่ง
อ่ะ นี่ไง
ดุ
สีดำไม่ใช่เลี้ยวขวาไม่ใช่กูโดนแล้ว
น้องคุกไปเร็วน้องคุก
น้องคุกนี่ไงน้องคุกกูแตกแล้ว
น้องคุกทำอะไร
น้องคุกก็แตกแล้ว เอาไอ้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 ตามมึงอาทีมึงอ่ะเฮ้ยเออว่ะ เฮ้ยเออว่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
อ๋อเดินได้เลยนี่หว่าไม่ต้องกระโดด
เออว่ะน้องคุกตัวเล็กทำได้ก็ดีแล้วเดี๋ยวยังไม่โดนลงไปรอรอรอแป๊บนึง
น้องก็พาวน้องพาวต้องติด ไอ้บอสมึงดูดิ
อะ น้องมะ <laughs> น้องพาวกดน้องพาวกดนั่งกดนั่งกดนั่งเออนั่นแหละแล้วออกมาเก่งมากลูก
เรา
ตัว ตัวขับท่อเลยไอ้เหี้ย
ตัวก็ใหญ่
โอเคมาทุกคนเราเราจะมาคุยกันก่อนนะตรงนี้นะตรงนี้เอ้ยใครใครโดนลงไปอ๋อน้องคุกโอเคไม่เป็นไรเราจะว่ายไปตรงโครงกระดูกแล้วเราก็จะมุดท่อไปโอเคตามเดี๋ยวตามพี่ไนท์ไปนะพี่ไนท์มาพี่ไนท์เป็นไกด์
อีไหนเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูคนสุดท้ายเดี๋ยวกูดูก่อนว่าใครหลงกูจะได้ตามไปไง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ไนท์เดี๋ยวให้พี่ไนท์เป็นไกด์ให้เผื่อมีคนหลงนะเพราะงั้นทุกคนตามตามพี่มา
ตามเลยไปลงเลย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 
พอ ไอ้ไอ้เหี้ยแม่งอยู่นี่เลย <laughs> น้องอย่าเพิ่งโดนลงมา
มึงไม่ทันละแม่งลงไปหมดแล้ว
แตกกันหมด มามาน้องน้องน้องตามพี่มาทางนี้ทางนี้ เห็นพี่ตามมานะนี่ทางนี้ทางนี้เดินมานี่เดินมานี่นี่เออนั่นแหละถูกแล้วเนี่ยรูเนี่ยรูเนี้ยมารูนี้มา มามามา
โอ้ยกูโดนผี
มาหมด สวยหนึ่งสองสามสี่ตอนนี้มีสี่คนขาดอีกสี่คนเลยไอ้เหี้ยอยู่ไหนเนี่ย
ไอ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 คนไม่ใช่เพนกวินเพนกวินไปแล้วใช่ปะ
ขาดเอ้ยเอาเอานี่ไงมันมีคนเดินไปตรงประตูแล้วอ๋อไปเลยไปเลยน่าจะน่าจะครบแล้วน่าจะครบแล้วไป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 เลย ไป
ใครยังใครยังไม่มาบอกนะ
เอาไปนี่ไงน้องคุกเขาน้องคุกบอกอยู่ว่าเขาไปกันแล้วมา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 ไอ้สัตว์ตอนแรกกูไฟดับตรงนี้เลยอย่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
อันเนี้ยคือวิ่งอย่างเดียวไม่ต้องสนอะไรวิ่งโดดหลบแม่งอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้
วิ่งเหรอ โอเคทำอะไรไม่ได้กูวิ่งแล้ว <laughs> กูวิ่งอยู่พยายามอยู่
ยิงรถถังอ่ะมันจะคือยิงอะไรนะ
เอ้าไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้ควายมีมีน้องหลงน้ำอยู่
นี่ไงกูบอกแล้วมีคนนึงกูจำได้
<laughs> โอ้น้อง เออแป๊บนึงมา train ก่อนกูมา train ก่อนเลยลงมาในน้ำเสร็จปุ๊บว่ายมามันจะมีตรงโครงกระดูกด้านขวาของโครงกระดูกมันจะมีท่ออยู่อะไม่ไม่เจอไม่เจอกดหนึ่ง <laughs> ไม่เจอกดหนึ่งมาไม่เจอกดหนึ่งด่านนี้เขามีน้องบอกอยู่ว่าด่านนี้ต้องยิงปืนใหญ่นะ
ไม่แต่ว่าคือกูยิงไม่ได้ไงตอนเนี้ย
เออแล้วทำไงอะ ไม่เห็นยิงเลย
นั่นแหละอาจจะต้องไปปลดล็อกอะไรก่อนหรือเปล่า
อาจจะต้องหากระสุนหรือเปล่าไม่มีกระสุนไง
แต่ว่ามันมีไอเชื้อเพลิงจุดไว้แล้วนะแบบว่าไปรอจุดอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวตัวเด้งตัวเด้ง
โอ้โหแล้วมึงคนกูทำไมเนี่ย
<laughs> ตัวเด้งตัวเด้งไอประตูนี้เข้าไม่ได้เหรอ
มันต้องมันเข้าได้เว้ยทางเนี้ยแต่ว่ามันต้องมีกุญแจเอ้าที่กูนึกว่ากูว้าร์ปมาที่ไหนไอสัตว์ออกกูกดปิดไฟ
โอเค ไปไม่ได้อุ้ยใครใครกดอะไรเนี่ย
เรนเจนนาว
open เอา door open ใครกด door open ไปอะ
เอ้าไม่ต้องไม่ต้องยิงเอ้า
ฮะอะไรมันอยู่ไหนอะ
ผ่านแล้วเนี่ย exit เนี่ย
ประตูไหนอะ
นี่ประตูนี้ฝั่งฝั่งที่ต้องกระโดด
<laughs> อะไรวะมันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อไอเดียไอไอน้องน้องคนนั้นกระโดดอยู่เนี่ยไอไอน้องคนนั้นอะไอน้องคนนั้นมาได้ยังไอน้องที่หลงลำน้ำ
ไม่
<laughs> มาได้ยังมาได้ยังกูแวะกินน้ำก่อนคอคอกูเริ่มแหบแล้วตอนนี้ อุ้ยมาแล้วนี่ <laughs> กูกินเสร็จมาเลยเอ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้ไอ้ก้อนไปไอ้ก้อนไปไปทางไหนวะทางไหนวะไปกูไปแล้วน่าจะครบแล้วน่าจะครบแล้วไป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 
ไม่แล้วน้องเข้ามาแล้วเหรอ
ไปมั้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ประตูเนี่ยมึงลองกดสักประตูนึงอ่ะ หรือเปล่า
น้องโคโคนัทแม่งยืนแบบขับขับท่านสัตว์อะ
ขับรูเลย
เออขับรูเลยมองที่แล้วไม่เห็นเลย
มาหมดยังมาหมดยังไปไปไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยเสียง
อุ้ยโอ้โอ้โอ้
อุ้ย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 โอ้โหด้านหลังกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มอบมอบมอบ
กูเห็นแล้ว หมอบก็เหี้ยแล้วมึงเห็นไหมน่ะแม่งเอ้ยตัวกูตัวกูติดแล้วว่ะไอ้สัตว์
หอยทากมันคือหอยทากวิ่งไปวิ่งไป
หอยทาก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 หนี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 
วิ่ง
ประตูนี้ป่ะประตูนี้ป่ะ
หนีหนีเอาแล้วอันนี้
ติดอะไรนะ
โอ้ยเหี้ยแล้วน้อง
เฮ้ยทำไมกู
น้องน้อง
ไอ้เอากูมา <laughs> กูมาอยู่บนนี้ได้ไงวะ
โอ้น้องกูแตกเลยน้องกูแตกเลย
เฮ้ยกูต้องทำอะไรเนี่ยหรือว่าจริงๆมันต้อง
มันไม่มี objective บอกเหรอ
แป๊บนึงกูลองไปดูก่อนเนี่ยในบ้านเข้าได้ในบ้านเข้าได้กูมาเช็คในบ้านก่อน
วิ่งเร็ว
เฮ้ยในบ้านมันมีแบบหม้อบูชายัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพัว
โอ้โห ยังมีสูตร
collect ingredient ผสมผสม
เคมีด้วย
ผสมไม่ถูก
โอ้โหต้องให้ผสมให้ผสมสีด้วยแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยต้องใช้ใช้น้ำพี่อะไรบ้างเนี่ย ต้องใช้
มึง
มันมัน
น้ำอะไร
ก็ลองดิ
ใช้สูตรมันใช้สูตรตรงนี้ได้เลยวะเนี่ยที่มันแกะไปตรงกับผนังอะ
ไหนวะอ๋อที่แปะแปะผนังโอ้โหแม่งยืนกันคับห้องเลย
โอ้ยโอ้ยตัวตัว
มองมองไม่เห็นเลยยืนกันคับห้องเลย นี่ไงไอ้ไอ้ที่มันเขียนอยู่ตรงกระดานน้องโคโคนัทบังมิดเลยสูตรเคมีด้านหลังเอาไอ้น้องไปเลยทำไมถึงแตกอะเขาบอกให้ไปหาเขาบอกให้ไปหากุหลาบครับต้องปรุงยาให้จูดี้ไปหากุหลาบตรงหลุมศพมันจะสุ่มเกิดโอ้โห กูหากูหากุหลาบก่อนตรงหลุมศพเหรอ
กูไปแล้วไอ้สัส
กุหลาบตรงหลุมศพไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทำงานให้น้องมีน้องล่ออยู่โอเค
ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสกูพามาเรื่อยไอ้บอส
ไอ้มึงพามาทำที่อะไรแล้วกูบอกกูหาอยู่ล่อไปทางอื่นดิ
กูหาอยู่
หลุมศพอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ยมันมันโค้งไปหาใครวะไอ้เออเออเออล่อไปล่อไป
โอ้แม่งตามกูไป
ดีแล้วดีแล้วโอ้ยไอ้ยี่แม่งมาหากูโอ้โห
นี่ไง
มามาหาหาต่อดิ หาต่อดิ
นี่ไงนี่เจอ
นะเจอแล้วเหรอโอเคโอเค
เจอแล้วเจอแล้ว เอาดิเอาดิ
ไหนมันเก็บยังมันเก็บยังเก็บแล้วเหรอ
นี่ นี่มันอยู่แล้วมันอยู่มันอยู่ข้างในแล้วไอ้เจ้ามันอยู่ข้างในแล้ว
ไปเลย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  เออไปเลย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 กูกูล่ออยู่ไอ้ที่ทำไมเป็นกูมาล่อเนี่ยทำไมเป็นกูล่อวะเนี่ย
จุดไฟยังไงวะเอาเอาเอาสารที่อะไรผสมกันเป็นไฟวะ
งั้นก็หยิบใส่แม่งทุกอันเลยได้ไหมใส่ใส่แม่งให้ใส่แม่งให้หมดเลยใส่มู่เลยได้ไหมกูกู
กิน the mixer
ไอ้นี่ไงได้แล้ว
เฮ้ย
mixer อยู่ไหนอะมิกเซอร์อยู่ไหนอะ
ไอ้กอนทำได้แล้วเหรอ
ไม่จุดไฟได้แล้ว
เฮ้ยมึงทำไงอะฮะไอ้กอนไปหยิบมาจากไหนอะ
เอา มึงกินไปยังไง
หลังหลังเสาเนี่ยมีเทียนอยู่
อ้าว
โอ้โห
โอ้โหไอ้สัตว์แม่งอยู่นี่เองอะไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลยมาทางนี้หรือเปล่าทางนี้เปล่า
จะทำตัวอย่างนี้นะ
นี่ไงกูไปแล้วทางทางเดิมมาทางที่มีคอนเทนเนอร์กดมากดมา
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
กูไม่รู้กูออกกูเข้ามาแล้วอะแล้วมีกูคนเดียวเดี๋ยวชิบหายแล้วแล้วกูเข้ามา <laughs> กูเข้ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวกูรอก่อน
เอาอันนี้ไม่อันนี้คือผสมกูอันนี้คือกูผสมเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมึงเดินไปตรงไอ้นี่เลย
เอา เอาละ
เนี่ยน้องคุกมาแล้วเนี่ย
กู กูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เออทำไม
<laughs> มันเสร็จแล้วมันเสร็จแล้วเพื่อนมันมันแค่นั้นแหละมันหมดแล้วมึงอย่าไปหวังอะไรกับมันเยอะเลยไอ้กอนมายัง
ต้องออกแล้วต้องออกแล้ว
ยังยังลอยนะยัง
เฮ้ย <laughs> จัดได้ทำอะไรอะ
วิ่งมาเลย
จัดได้ทำอะไรอะ ไอ้ ไอ้กอนดูนี่ไอ้กอนไอ้กอนดูนี่เลย เฮ้ยพี่น้องบอกอยู่ให้หาหาหา key หา key ไปเลยไปเลยใครใครรู้ใครรู้ key อยู่ไหนไปเลย เอา
จริง
เอาเดินทะลุไปได้เลยเดินเดินชนประตูกูมาได้ไงวะเนี่ยเอากูออกไปแล้วอ่ะอ่ะนี่กูจบแล้วเหรอเฮ้ยจบแล้วไอ้เหี้ยข้างหน้าอะไรวะน่ะ
อ๋อเดินมาตรงประตูโล่งๆเนี่ย
หายแล้ว เออประตูโล่งๆอ่ะเดินแล้วมาทะลุมาเลยมันอาจจะไม่ใช่แค่นี้หรอกแต่กุญแจอยู่ไหนอะ นี่เปล่าทางออก
มึงลองเนี่ยเนี่ยไอ้บอลมึงอยู่เนี่ยมึงมาที่รูปปั้นก่อน
อ่ะไปไปอ่าโอเคโอเคไปรูปปั้นก่อนโอเคอ่ะ
เออเนี่ยแล้วมึงดูอย่างเงี้ย ดูว่ามีอะไรอยู่ในรูหรือเปล่า
ดู <laughs> กูซาจริงจังวิ่งมาคิดว่าหมีอะไรโอ้โหทำตัวทุเรศทุรังไอ้สัตว์
เชี่ยไม่มีมอนด้วยไม่มีมอนด้วย
ฮะมอนมอนอะไรมอนเฮียอะไรวะก็บอกให้เข้าไปเก็บของชิดขวาโอ้โหชิดขวาไหนวะ เอ้าเฮ้ยไอ้ก่อนเจอแล้วเหรอ
เอา
กูเจอมอนละ
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วเร็วเร็ว
โอ้โหไอ้ตัวชี้นี่ชัวร์เลย for sure เลย
กลับเลยกลับเลยกลับประตูเลยกลับประตูเลย
โอเคโอเคกลับเลยกลับเลยกูกันละเอ้ยเอ้ยมาตามใครโอ้โหวิ่งเร็วสัตว์ เฮ้ยมาตามกูดิ
ทางไหนเนี่ย
เฮ้ยน้องโคโคนัท
เอาชิบหายแล้วกูผิดทาง
น้องโคโคนัท น้องโคโคนัทช่วยพี่ด้วย <laughs> น้องโคโคนัท น้องโคโคนัทตัวใหญ่ <laughs> มันวิ่งไปหาอาหารที่ตัวใหญ่กว่าแล้วก็ไปแล้ว <laughs> มาหมดยังมาหมดยังมาหมดยังโอเคน้อง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปพามาก่อน
โอเคน้องโคโคนัทรอดแล้ว
เมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่ตรงเนี้ย
หมดแล้ว หมดแล้วไม่น่ามีแล้วกูไปแล้ว
มีใครคนหนึ่งวะ
กูไปแล้วกูไปแล้วหมดแล้วหมดแล้วสี่ห้าหกเออเจ็ดครบละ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 โอเคมาทุกคนครบเก่งมาก
มึงนับไงของมึงเนี่ยเหลือกูด้วยเนี่ย
ต้อง เฮ้ยครบแล้วกูนับมึงแล้วกูนับแล้วกูนับในใจไปแล้ว
มึงหาเรื่องทิ้งกูเนี่ยเอาจริง
กู
นี่
อะ
ไม่ได้ทิ้งไม่กูกูนับนี่ไงกูนับอ่ะแล้วตรงนี้ทำไงต่อใครใครรู้วิธีใครรู้วิธีทางโอ้โหทางนี้แม่งลึกแปลกๆนะเออจันแดงจันแดง
กูรู้กูรู้
<laughs> จันแดงเปิดทางอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันมีผีมาด้วย
ไหนวะพีไหนวะ
เอ้ากูกูกดประตูกูกดประตูออกมาจาก
ไหนวะ
เอ้ามึงไม่ได้วิ่งสวนผีมาทำไม
ไหนไม่รู้อะ
เอ้า
กูเห็นผีวะ
ในพีวะกูไม่กูจะไม่เห็นเจอเลยในพีมึงเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมห้องมันคุ้นๆไว้ก่อนห้องมันคุ้นๆเหมือนแบบไอ้แมปแรกที่เราขึ้นมาหากล้องเลยหนูไปผิดทางไหนไอ้กอนทางไหน
เฮ้ยทำไมมันห้องสมุดมันใหญ่จังวะ
ไงไงตรงนี้
อ๋ออันนี้คือเปิดแล้วเหรอ
มันมีลูกลูกโลกด้วย
โอเคแล้วเนี่ย อันนี้คือเหี้ยอะไรเนี่ยมันขยายวะเอาวะหาของก่อนไป
ไอ้เหี้ยผี
ไหนวะไหนวะไหนวะ
กูอยู่กับจานแดงอะ
โอเคดีแล้ว ว่ามีว่ามันมีประตูข้างล่างเหรอเฮ้ยเอาประตูดีเขาได้เฉยเลยไอ้เหี้ยกูกดเข้าไปแล้ว
ประตูอะไร
ไหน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 
ประตูใน library ด้านซ้ายมันจะมีรูที่แบบเหมือนไม้แตกอะมึงเดินเข้าไปในรูนั้นอะ
เอา ไอ้ก้อนไปยัง
นี่นี่
โอเคไปไปไป
เอ๊ะทำไมกูได้ยินเสียง
น้องน้องก็พาน้องก็พาไปเลย <laughs>
เอ้ยไอ้เหี้ยมันมีมอนด้วยนี่ เออ โอ๊ยโอ๊ยมันไปแล้วมันไปแล้วโอเคน่าจะครบแล้วตรงนี้ครบแล้วใช่ป่ะน่าจะครบแล้วมั้ง
โอเค ครบแล้ว
โอเคมา เอ้ยโอ้โหแม่งมาแล้วมันมาแล้วไอ้ไอ้ไอ้กอนมันมีมอนนะ
ใครเปิดเพลงวะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้ตัวเหี้ยนี่มันเปิดเพลง <laughs> มันขาดแล้วก็เปิดเพลงไปด้วยเดี๋ยวหนึ่งอะไอ้ไอ้ตู้นี้มันหลบได้ป่าวะอ๋อหลบได้หรือเปล่าไม่รู้
เออ เสียงมาวะ
โอ้ยเหี้ยมาแล้วจ้ะ
แต่ตรงนี้ไม่รู้นี่
เฮ้ยมีรูกูเข้าแล้ว
เฮ้ยมันมันมันไม่ได้ตามคนวิ่งเป็น pattern
เอ้า
อ๋อเหรอเป็น
มันติดอะไรวะ
pattern เหรอ งั้นก็ดี
นี่ตรงนี้ตรงนี้มีที่แอบ
อะไรวะ
อ๋อนี่ประตูไปต่อนี่อยู่นี่
เอาไปดิไปดิ ใช่เหรอถูกทางไหมเนี่ย
อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
เอ้า
เอาวนแล้วมันขึ้นว่ากูวนอ่ะเฮ้ยกูชนะแล้วเหรอ
มึงชนะได้ไงอ่ะ
กูก็ไม่รู้กูแค่วิ่งมาตรงประตูเองมันบอกกูชนะแล้วกูยังไม่ได้ทำพี่อะไรเลย เฮ้ยเอา
เอา
โอ้
มาเฉยเลย
เอา warp warp มานี่เฉยเอาไอ้
เอ้าแล้วกูตายเหรอ
ไอ้เหี้ยได้โดดไปไหนวะเอออันนี้กูต้องค่อยๆเลาะไปปะวะ โอ้โห ค่อยๆเดินโอเคเอ้ยก็เดินเร็วได้เลยนี่เอ้ยเอาวะรอดว่ะ
ก็มันจบแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาก็เออมันมันก็ขึ้นว่ากูวนแล้วนะแล้วอันนี้กูให้กูวน
ไม่เราไม่ไม่เราไม่ได้เดินต้องเดินในฝั่งตรงข้ามเหรอหรือว่าไง เมื่อกี้ที่มันมีให้เดินมันไม่ใช่เหรอ
ฮะเอา เอาทำไมกูเอาทำไมกูกลับมาตรงนี้วะกูว่ากูผ่านแล้วนี่ เอ๊ะเอา continue แล้วจบแล้ว to be continue แล้วอะไรวะเนี่ย
ตัวมึงยังมีตัวอยู่แต่วิญญาณลงไปแล้วเหรอ
เออวิญญาณกูไปแล้วตัวกูอาจจะอยู่ในเกมแต่วิญญาณกูล่องร่องรอยไปแล้วดิ